มาจานพูนๆแบบนี้เลยนะครับผมราดมาเลย จะได้อร่อย เมนูนี้ เป็นเมนูลองทำนะครับผม <laughs> ขึ้นชื่อว่าผัดกะเพรานี่ ใช้อะไรทำก็อร่อย นี่ก็เช่นกันครับผมผัดกะเพราหมูยอ ก็อร่อยเหมือนเดิม ไม่ได้โม้ อร่อยจริงๆนะเนี่ย ฝีมือแฟนนะครับผม อร่อยอร่อย อร่อยมากเลย ไข่ดาว มีผัดกะเพราแล้วก็ต้องมีไข่ดาวครับผม <laughs> ในหลายครั้งนี่ทานผัดกะเพราไม่มีไข่ดาวก็มีนะครับสำหรับกันทชัย เพราะว่าไม่มีไข่ทอด <laughs> ว่าไม่ใช่ไม่มีไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ด ไม่ได้ซื้อนั่นแหละว่าง่ายๆ
จะไปทาง
อืม <laughs> เผ็ดกำลังดี ลม ช่วงนี้มีพายุนะครับผม ไปไหนมาไหนก็พกร่มติดตัวไว้นะครับผมช่วงนี้นะ เจอกันชัยก็ตกมาตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วนะ ลมแรงมากเลยแหละ ฝนนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ลมนี่แรงมาก ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมนะ อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยเอานะครับผมนะมันก็จะเสียการเสียงานนะครับผม สำหรับวันนี้คันธชัยก็ ขอขอบคุณมากๆนะครับผมนะเอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมแล้วก็ คลิปต่อๆไปของคันธชัยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คันธชัยขอจากตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ